โอเค สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำอีกหนึ่งทักษะนะครับ เกี่ยวกับการ control ฟุตบอล เดี๋ยวนี้จะใช้เกี่ยวกับเหมือนการที่เราเดาะบอลนะครับ แต่ว่าทักษะในวันนี้ก็จะมีหลังเท้า มีเข่า นะฮะหน้าขา หน้าอก แล้วก็ศีรษะ นะฮะเดี๋ยวการฝึก ในวันนี้ก็คือการเดาะบอลปกติสร้างจังหวะให้กับตัวเองนะครับ แล้วเตะขึ้นไปพักบอลที่ศีรษะ ไล่ลงมาที่หน้าอก ไล่ลงมาที่หน้าขานะฮะแล้วก็ลงมาสู่เท้าทำซ้ำๆกันหลายๆเที่ยวนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันนะครับ โอเคครับ โอเคนะครับสำหรับแบบฝึกเมื่อกี้ว่างๆ ก็ลอง ใช้เวลาไปฝึกดูนะครับ ฝึกในเรื่องของการ control บอล การสัมผัสบอล การกะน้ำหนักของฟุตบอลนะครับ เพื่อเตรียมความพร้อม ก่อนที่จะเข้าสู่ภาวะปกติแล้วกลับลงสู่สนามอีกครั้งหนึ่งโอเคครับ ขอบคุณครับ